สือร้องไห้ แบบกรอบๆกรึบๆแดดก็ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ กราบสวัสดีครับพบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากครับมาครับกินข้าวกันครับมาเสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ซอยแบบลูกเต๋าเลยนะ ตอนโคโลเคเลยครับมากับแจ่วขี้เพี้ยคือเก่ามาครับกินข้าวกันข้าวเช้าครับมื้อนี้ เสือร้องไห้ แบบกรอบๆกรึบๆแดดก็ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ สุดยอด บ่ได้ลิ้มรสชาติแบบนี้โดนเลย อันนี้เป็นแบบสุก มันหลายก็เลยเอาไปล้วนจังหน่อย แบบแป้งมันจะมีความเหนียวแต่ตัวนี้บ่เหนียวผมบอกให้ แบบนี้ บ่เหนียว ยำกึดๆดีมาก คิดอยู่ว่าสิซอยจุหรือสิก้อยดี แต่สุดท้ายมันก็ลงไปอยู่ในท้องอยู่ดีคือเก่ากินแบบใดก็ได้นะ เอาแบบนี้ง่ายกว่า แบบนี้เขากินบ่เบิด ก็สามารถเฮ็ดเมนูอื่นได้ แต่ทันก้อยแล้วไปเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้นะ เสือร้องไห้ต้องใช้เวลาหย่ำนิดนึงนะครับให้มันแตกในปากเพราะมันแตกในปากจะมีความหวานความ นั่น แซ่บนะ ถ้าหย่ำแบบอืดเลือดคือจังไงเนี่ย มันไม่ได้รสชาติของเสือร้องไห้ ส่วนในนี้มันเป็นมันแป้งมัน ยำพอสำเร็จสำนึงละอื่นลืดรส ยำบ่แหลกหรอก แซ่บ อืม ติดเฉียว โอ้ย วุ่นวายคักทั้งคนทั้งหมา เดี๋ยวย้ายกลับไปกินในบ้านก่อน มาครับ กินต่อมา เคี้ยวเพลินๆ <laughs> ยำเพลินดี แต่ถ้าเป็นเนื้อมันนี่สิบ่เหนียว บ่คือพวกมัน มันน่ะเหนียว หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ สุดยอด โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้กัน ขอบคุณที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ จะพบผมใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ